สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐกฤตา พลรัตน์ค่ะ เลขที่สิบสาม ม สามทับสามค่ะ ข้อที่หนึ่ง ติ๊กสะสมเหรียญชนิดสิบบาทและหนึ่งบาท รวมกันได้สองร้อยเหรียญ คิดเป็นเงินรวมกันเก้าร้อยยี่สิบบาท อยากทราบว่าติ๊กมีเหรียญแต่ละชนิดอย่างละกี่เหรียญ Solution ให้เหรียญสิบบาทมีจำนวน x เหรียญ เหรียญหนึ่งบาทมีจำนวน y เหรียญ x บวก y เท่ากับสองร้อย อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือ สิบ x บวกหนึ่ง y เท่ากับเก้าร้อยยี่สิบ อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะคะ แล้วก็จะเอาขั้นตอนที่สองมาลบกับขั้นตอนที่หนึ่ง จะกลายเป็น เก้า y เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น x เดียวจะเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบหารด้วยเก้าจะเท่ากับแปดสิบค่ะ จากข้อจากขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แปดสิบบวก y เท่ากับสองร้อย y เท่ากับสองร้อยลบแปดสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็คือตอบนะคะ เหรียญสิบบาทมีแปดสิบเหรียญ แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทมีหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ ขอบคุณค่ะ